สวัสดีครับเพื่อนๆทางด้าน YouTube Facebook นะครับวันนี้ช่างแต่ผมพาเพื่อนๆมา ล้างแอร์นะครับ ทีมงาน แอร์บ้านของเรานะครับ <coughs> มาด้วยกันสามคนด้วยกันนะครับสอง ช่างสำลิดนะครับเป็นคนรื้อนะครับ ช่างหน่องนะครับเป็นผู้ช่วยนะครับแล้วก็ ช่างตัดผมเป็นคนถ่ายนะครับก็สามคนด้วยกัน สำหรับเครื่องนี้นะครับลูกค้าแจ้งว่า ลมไม่ออกแล้วก็ไม่เย็นนะครับลมออกน้อยมากว่างั้นนะครับเดี๋ยวมาดูเทคนิคทีมงาน แอร์บ้านๆอย่างพวกเรานะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับเป็นแอร์ของซัมซุงนะครับเป็นรุ่นสามเหลี่ยมนะครับ หรือค่อนข้างยากนะครับ ครับเดี๋ยว จะมาวัดดูว่าน้ำยามีหรือเปล่านะครับเรา เอาด้านโลนะครับออกครับ ก็ขันน็อตออกนะครับ แล้วก็จะใช้ เจวัดน้ำยานะครับว่าน้ำยาเหลือเท่าไหร่นะครับ
ใส่น้ำยาไม่มีกันละ
มาตรฐานของมันก็อยู่ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ นะครับ
ไม่มีแล้ว
ก็ขันเข้าไปนะครับแล้วก็ดูที่เข็มนะครับของ
น้ำยาไม่เหลือกัน เหลือเท่าไหร่พี่
เจวัดน้ำยาเรานะครับ
ได้อยู่เจ็ดสิบ
ตอนนี้ก็เรามองเห็นแล้วนะครับมันขึ้นไปที่เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้านะครับประมาณ
ยาเหลือเจ็ดสิบ
ยังไม่ถึงแปดสิบนะครับ ก็แสดงว่าน้ำยายังเหลืออยู่นะครับแต่ ครับ แต่แอร์ไม่เย็นนะครับลมเบามากนะครับเดี๋ยวเราไปดูสาเหตุกันต่อนะครับ
ลมลมมันไม่เข้า
อ๋อไอ้ที่ ไอ้ที่ว่ามันลมไม่ออกคือฝุ่นเกาะเมื่อกี้
ใช่ใช่ พอฝุ่นหนาปุ๊บลมมันก็ไม่ผ่านไงตัวนี้ไอ้ตัวไหนมันก็ลมไม่ผ่านมันก็ตันมันก็ตัดบ่อย
เยอะเลย ครับนี่คือสาเหตุที่แอร์ไม่เย็นนะครับฝุ่นเกาะที่ตะแกรงนะครับหนาจนลมไม่สามารถที่จะผ่านได้นะครับคือหนามากนะครับ นี้เราก็ถอดออกมาทำการล้างแล้วก็ล้างให้สะอาดนะครับแล้วก็ใส่กลับไปเหมือนเดิมนะครับ
อยู่ไกลมาก
เหรอ
<laughs>
ไปเอาน้ำหน้ารถมากินอ้าวเขามีเหรอ
อยู่ไกลมาก <laughs> อยู่ไกล
อ่ะผ่านไป
โคตรถอดยากเลยเนาะ
วางไว้ตรงนี้
เนาะ
เนี่ยเนี่ยฟากนี้ไอ้นี่ไอ้
เอานะไม่
วางไว้มุม
ไม่โดนลมนะ
ไม่รู้หรอก
อืม นี่ยกออกเลย
มัน ไม่มันล็อกตลอดไง เมื่อครั้งนี้มันหมดมันมีล็อกอยู่นี่ไง ล็อกตลอดเลยอ่ะโอ้โห
โอ้โหเฮียกูจะถอดได้ป่าวะเนี่ย
ล็อกเลย
<laughs> หลายตัวเลยฮะ
ไม่
มันเป็นล็อกไอ้นี่ไง
มันตั้งชิดกันแล้วจะงัดไม่ขึ้นอะเด็
อ๋อ
โอ้ยตายแล้ว
เที่ยวที่แล้วเราก็ถอดไม่ออกอะต้องต้องยกฝ้าไง จะได้ฝ้าติด
แล้วระหว่างเขาใส่ไม่ใส่ได้นะ
ตัวประกอบไอ้ตอนติดอะติดได้เด็แต่มันมันเขามันต้องห่างสักคืบ
ติดได้ตอนล้าง
เพราะไอ้ตัวเนี้ยมันมันมันใส่ไปแล้วมันต้องงัดไง
มันต้องเหลือ
มันเป็นเดือยไอ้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 แผงตัวเนี้ยมันเป็นเดือยตั้งงี้
อ่า
มัน
ใส่ไปแล้วมันไปล็อกตัวนี้เวลาเวลาเวลาเราไปปุ๊บเรามันมีช่องช่องสอดเราก็งัด
งัด
งัดพอตัวนี้มันออก
มันมีเครื่องมือ
งัดไม่ออก
มันมี มันมีเครื่องมือไง
อืม
ผมก็ไม่ได้เอามาที่บ้านมีอยู่ตัว
มีคือมือแต่มันงัดไม่ได้นี่ไงมันถอดไม่ได้
เออ
อ่า
มือสอดได้ไหมพี่ ก็ฉีกทั้งอย่างเงี้ย
มันก็ล้างได้ขนาดนี้อะไรงั้นนะ
อ่าล้างได้ฉีกเลยอย่างนี้ฉีก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ลื่นลงมา มันเท่ากันเนี่ย
มันก็ลงรางอยู่แล้วไอ้คนนี้ไม่ได้ถอดรางมันกัน ไม่เฉย
มีรางลงอยู่เนาะ
อ่า
ครับเทคนิคก็คือใช้สายยางนะครับ
เอ้ย
เกาะ
ได้เลย
พาดข้างบนแอร์แล้วก็ใช้ท่อหดนะครับเป็นท่อยืดได้นะครับ ต่อท่อน้ำทิ้งออกหน้าต่างครับนี้ก็คือเทคนิคง่ายๆนะครับ
วางไว้นี่ก่อนนะ
วิธีการล้างแอร์
ไปจับโบไงวะ
ครับ ก็มี
โบมันเข้าฟอร์ดไม่ถึง
ผ้าคลุมแอร์ไว้นะครับ ไม่ให้เลอะห้องนะครับ
มันติดตะแกรงไอ้
เวลาเราฉีดล้างนะครับ เราก็นี่ครับฉีดใส่ทรายให้ทั่วนะครับ อย่าจี้ทีเดียวนะครับ เดี๋ยว รังผึ้งมันจะมันจะลู่นะครับ เราก็ดูน้ำไหลด้วยนะครับ ว่าน้ำมันหยดไปทั่วหรือเปล่านะครับ แล้วก็ดูจังหวะ ก็ฉีดที่รังผึ้งนะครับ ตัวนี้เราไม่แกะออกนะครับ เพราะว่าช่างที่เขามาติดแอร์นะติดไว้ชิดฝาผนังเกินไปนะครับ เราไม่สามารถฉีดถอดได้นะครับ เราจึงใช้วิธีการฉีดด้านบนนะครับ ลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็ให้น้ำไหลทิ้งข้างล่างนะครับ
ตันมันไม่ค่อยออกน้ำ
เปียกเปียกผ้าเขาไหมเนี่ยไม่เป็นไรมั้ย
พอเราล้างเสร็จแล้วนะครับ เราก็ใช้ ลมนะครับ เป่าให้แห้งอีกทีนึงนะครับ เพื่อให้น้ำ ที่ติดคาอยู่รังผึ้งและบริเวณข้างๆนะครับ มันหยดลงมาให้หมดนะครับ แล้วก็ให้แอร์แห้งนะครับ เราต้องฉีดพ่นลมนะครับ ครับเพื่อนๆครับก็ทีมงานก็ได้ ถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ คือเป่าให้น้ำมันแห้งนะครับ สักพักใหญ่ๆหนึ่งนะครับ ก็เป่าจน รู้แล้วว่าไม่มีน้ำหยดบริเวณแอร์นะครับ หรือ รังผึ้งนะครับ เราก็สามารถที่จะ ประกอบแล้วก็เทสให้ลูกค้าได้เลยนะครับ ครับเพื่อนๆครับเท่านี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยในการล้างแอร์นะครับ เทคนิคง่ายๆจากช่างแอร์บ้านทีมงาน อ่าเราไปได้สามคนด้วยกันนะครับ คนหนึ่งเป็นคนรื้อนะครับ อีกคนหนึ่งเป็นผู้ช่วยนะครับสำหรับผมช่างตัดผมเป็นคนถ่ายทำนะครับ ก็นำสิ่งดีๆมาฝากเพื่อนๆที่สนใจในเรื่องการซ่อมแอร์ล้างแอร์ติดตั้งย้ายนะครับ แอร์นะครับ พวกเราทีมงานช่างสำริดช่างบ้านๆนะครับช่างแอร์บ้านนะครับ ซึ่ง ทำงาน ตั้งแต่เช้าเย็นๆนะครับโดยไม่ย่อท้อนะครับ วันนี้ก็รอไปหลายเครื่องด้วยกันนะครับ ที่ตั้งของทีมงานเรานะครับ บางแคนะครับซีคอนบางแคนั่นเองนั่นเองนะครับ สนใจที่จะติดตั้งย้ายแอร์นะครับ หรือล้างแอร์ก็คอมเมนต์ด้านล่างหรือ แอดไลน์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไลน์ไว้ด้านล่างกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามช่องเกษตร อีสานนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามด้านล่างด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่ เข้ามาชมแล้วนะครับ ก็คอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณทั้ง ห้าหมื่น หกหมื่น ท่านด้วยครับที่เข้ามาเป็นเพื่อนกันนะครับ คลิปหน้า ผมจะพาเพื่อนไปล้างแอร์หรือจะไปซ่อมแอร์ที่ไหน เดี๋ยวจะนำมาฝากเพื่อนๆอีก แล้วก็ยังมีเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ อีกหลายอย่างที่ผมจะให้เพื่อนได้ดูกัน คลิปนี้ลาไปแล้วครับ จุงกาสวัสดีครับ
นะฮะเมื่อกี้ไม่ค่อยแรงนะ
ลมเยอะ